วันนี้จะพามาอัปเดต บ่อหอยขมยักษ์รัตนะ ของเราเนาะ
แล้วก็หอยขมพันธุ์เกษตรด้วยนะคะ
ไปดูกัน แรกเป็นบ่ออะไรคะ
แม่พันธุ์ค่ะ
บ่อแม่พันธุ์ไหนแม่พันธุ์อยู่ไหนเนี่ย เราจะเลี้ยงกันในกระชังเนาะนี่ทดลองเลี้ยงในกระชังบ่อแม่พันธุ์นี่
อยากดูปะ
มาจับดูตัวหนึ่งก็ได้แม่พันธุ์จะออกเลยทยอยออกลูกไปแม่พันธุ์มี15ตัวนะครับนี่พรีเซนเตอร์
อันนี้จะแตกหน่อยนะ
วางบ่อแม่พันธุ์ออกลูกไหมบ่อแม่พันธุ์
ออกมา
ออกมากโอเคแล้วก็เอา บ่อนี้แม่พันธุ์ออกลูกแล้วก็เราไปเลี้ยงที่ไหนต่อ
เลี้ยง
บ่อที่สองบ่อขุน
บ่อที่สองก็จะออกลูกแล้วนะคะ
บ่อขุน
ก็จะประมาณ
มาดูโชว์หน่อยเร็ว นี่เรามาขุนมาเลี้ยงไว้ทำแม่พันธุ์ต่อครับอันนี้อายุ3เดือนนะครับประมาณ3เดือนกว่าๆหยิบโชว์หน่อย
ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้
เต็มนะครับประมาณ200กว่าตัวตอนนี้ บางตัวก็เริ่ม ให้ลูกแล้วนะครับตัวโตให้ลูกแล้ว3เดือนกว่าเกือบ4เดือนนะครับเริ่มออกลูกนะครับเล็กๆครับหยิบมาตัวหนึ่ง ไหนอู้ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวไหมเนี่ย ไหนมาดู
นี่
ไหน
เอาตัวนี้ไหม อยากลองตัวเนี้ย
นี่ นะครับ ก็ประมาณเหรียญ10นะครับนี่ ไปพ่อ
ต่อไปก็ดู
บ่อนี้เป็นบ่ออนุบาลบ่อเล็กเนาะที่เราแยกออกมาอีก
มันเริ่มเก็บอะ
อันนี้ไซส์เล็กนะครับรุ่นที่3จะมาตัวหนึ่ง
แต่จะเริ่มโตแล้วนะ
จะเริ่มโตแล้ว
เอาตัวไหนดีนะ
ตัวหนึ่งหยิบมาแล้วสักตัว
คันเขา
ไซส์เล็ก ไซส์ประมาณเหรียญบาท
ตัวนี้
หยิบมาโชว์นี่รุ่นที่3
แล้วก็
นะครับ
ตามด้วยบอกแล้วก็ยาวเลย
บ่อสุดท้ายบ่อสุดท้ายนี่ลูกเล็กสุดนี่เราแยกออกมา ไหนอันนี้เล็กสุดประมาณ อุ้ย2 สัปดาห์นะครับ